Clover เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับความสูงราว เก้าสิบ เมตร มีส่วนหัวที่ดูเล็กเมื่อเทียบกับขนาดของลำตัว มันเคลื่อนที่ด้วยขาทั้งสี่ข้าง ในรูปแบบเดียวกันกับสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ประหลาดตนนี้ตื่นขึ้นหลังจากที่มีลูกไฟปริศนาตกลงสู่พื้นมหาสมุทร ซึ่งว่ากันว่ามันก็คือเศษซากที่เกิดขึ้นหลังการระเบิดของเครื่องเร่งอนุภาคพลังงาน ที่ถูกติดตั้งเอาไว้บนสถานีอวกาศ Coverfield เพียงแต่ในโลกที่ Clover ปรากฏตัวขึ้นนั้น อยู่คนละไทม์ไลน์กันกับสถานีอวกาศที่เป็นต้นเหตุ ซึ่งมีระยะเวลาห่างกันถึง ยี่สิบ ปีครับ แต่เพราะปรากฏการณ์พาราด็อกมีผลกับมิติของเวลาทั้งในอดีต ปัจจุบันรวมไปถึงอนาคต จึงทำให้ทุกมิติของห้วงเวลาในจักรวาลหลัก ได้รับผลกระทบในรูปแบบเดียวกันแทบทั้งหมด และด้วยสาเหตุนี้เองที่ทำให้เกิดเป็นจุดเชื่อมโยงกันระหว่างภาพยนตร์อีก สอง ภาคก่อนหน้าอย่าง เช่น Cloverfield Lane จากปี สองพันสิบหก และ Cloverfield ภาคแรกที่เข้าฉายในปี สองพันแปด ส่วนเนื้อเรื่องที่ผมได้เล่าเอาไว้ในช่วงต้นคลิปนั้น มาจากภาคที่ สาม อย่าง The Cloverfield Paradox ของปี สองพันสิบแปด นะครับ